สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางเกี่ยวกับความฝันของแม่สารคามนะคะ แม่สารคามรู้สึกว่าจะลงไปแล้วคลิปแรกนะคะคลิปโค้งสุดท้ายคลิปนี้เป็นเลขของพ่อเพิ่นนะคะพ่อเพิ่นหรือคุณตานี่นะคะเพิ่นฝันนะคะ ฝันว่าเขย่าไฮโลนะคะ อ่าภรรยาเพิ่นตายแล้วมาเข้าฝันนะคะว่าจะแท่งไฮโลนะคะ แท่งไฮโลแค่ เป็นเลขสองโตนะคะ แท่งต่ำนะคะเจ็ดสิบบาทนะคะเพิ่นจะให้แท่งโตใดนะคะ จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่สารคาม เลขของคุณตาฝัน แม่หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะตาเขาโทรด่วนๆตอนบ่ายๆจ้า อันผีมาบอกเลขอะค่ะ
เอาฝันมื้อใดค่ะแม่
ฝันนั่นวางเว้นนะคะฝันนอนเว้นนะคะ
อ่าไปทำแม่ไปทำงานหรือแม่ไปนา
อันแม่ทำงานแล้ววันนี้พอตาโทรมาไหมค่ะก็เลยว่ามีธุระหยังอันพ่อฝันพ่อฝัน พ่อฝันว่าแม่มึงนั่นมา เล่นไฮโลนั่งค่ะนะมาเถียงกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นจะลองสั่นไฮโลอยู่นะคะมันเอง เพิ่นมาจากไสวูเพิ่นเหิดขึ้นมาเพิ่นแลนมาเพิ่นสูงหลายจ้ะ
ค่ะ
บอกให้ เป็น เอาเข่าขึ้นเล่าไปเรียนไฮโล กำลังสั่นนะคะสั่นไฮโลตาเพิ่นบอกฟังนะคะ
ค่ะ
เพิ่นเลยบอกว่ากำลังว่าหกสี่เอียววันนี้ทางคุณกับแลนมาอีก ทางย้ายนะคะมา ก็มาเอาเงินนั่นเจ็ดสิบบาทนั่นแทงไฮโลนั่นนะคะ
ค่ะ
เก้าสี่ตั้มผู้หนึ่งว่าหกสี่เอียวผู้หนึ่งว่าเก้าสี่ตั้มสินะคะ
ค่ะ
ไฮโลค่ะวันนี้ทางหนึ่งว่าพ่อแม่น แม่นพ่อ ด่ากันเถียงกันไปเถียงกันมาเลยค่ะก็เลยได้ขากันตีกัน
อืม
วงไฮโลนะคะ <laughs> ตอนไฮโลยองหัวกันวันนี้เพิ่นเลยว่า เงินเจ็ดสิบบาทแทงเก้าสี่ตั้มบางสิไหมคะทางย่ายนะคะ
อืม
ค่ะเป็นเหรียญไฮโลทางหนึ่งมักไฮโลทางหนึ่งมักเหรียญเลขนะคะ
ก็
ทางนี้ว่าพ่อแม่นว่าสันว่า เลยได้ขากันตีกันมันเลยเสด็จขึ้นนะคะ
เก้าสี่ต่ำนี่มันมันเป็นเก้าสี่ลางบ่ค่ะแม่
เพิ่นเพิ่นก็บอกใช่ไหมค่ะแต่ว่าเพิ่นนั่นแทงไฮโลเพิ่นก็ว่าเก้าสี่ตั้มมังสิไหมคะ
เก้าสี่ต่ำ
ตาบอกฟัง
เก้าสี่ต่ำเพิ่นแทงเจ็ดสิบบาทแม่นบ่ค่ะ
อันทางทางผัวเป็นคนสั่นนะคะเพิ่นว่าหกสี่เอี้ยวสิไหมคะแต่ว่าทางนั่นเรียนมา เพิ่นจกเงินเจ็ดสิบบาทแทงนะคะเก้าสี่ตั้มมังสิไหมคะ
ค่ะ อ๋อ
แม่นสิลงล่างเหรอคะ
เก้าสี่ต่ำแทงแทงเจ็ดสิบบาท
ค่ะ ค่ะ ก็เหรียญ สิบเอามาแทงเก้าสี่ตั้มมันวางสิไหมคะ
อืม แต่ว่าอั่น ครูพ่อเลาสิลงหกสี่เอี่ยวบ่ค่ะ
แม่นค่ะอันว่าหกสี่เอี้ยวสินะทางนั้นเรียนมาทางย้ายเรียนมาก็ว่า เก้าสี่ตั้ม
หก
นะคะ
หกสี่เอี่ยวนี่
แต่ว่าไหมคะ
แม่หกสี่เอี่ยวมันเป็นหกสี่ศูนย์บ่
หกสี่หกสี่เอี้ยวไหมค่ะ
หกสี่เอี่ยวนี่มันเป็นหกสี่ศูนย์บ่
บ่รู้คือกันค่ะ
เพราะว่านนทิยาว่าหกสี่เอี่ยวมันต้องเป็นศูนย์
เป็นแต่ก็ฝันกันไหมค่ะ คนหนึ่งฝันว่าหกสี่เอี้ยวก็ต้องแข่งกันนะคะทางนั้นก็เรียนมาว่าเก้าสี่ต่ำสินะคะ
หรือ อ๋อ เก้าสี่ต่ำความเป็นจริงอ่ะไฮโลมันบ่มีมันบ่มีฮอดเก้าดอกค่ะ
แต่ว่าเป็นอย่างฝันกันไหมคะ
อืมมันมันสิมีแค่
เถียงกัน
สี่กับหก
แม่นค่ะหกสี่เอี้ยว
อันนี้เพิ่นบอกว่าหกสี่เอียว
ทางยายทางยายเรียนมามาแทงน้ำสินะคะ
ค่ะ
เก้าสี่ต่ำ จกเงินเหรียญมีแต่เงินเหรียญสิบนะคะว่าลงแท่งนะคะ
อืม แท่งเจ็ดสิบบาท
เลยเถียงกัน
ถ้าถ้าถ้าแม่ตีแม่ตีว่าจังไดค่ะ
ก็หกสี่เก้าสี่มีเท่านั้นล่ะค่ะ
อ๋อหกสี่เก้าสี่
ค่ะก็มีเงินถือกันแท่งว่า ค่ะ แท่งที่ว่าลงแท่งนะคะ
อืมหกสี่เก้าสี่
แม่นค่ะ
หกสี่เอียวแล้วก็ เก้าสี่ต่ำประมาณนี้เห็นบ่ค่ะ
หกสี่เอี้ยว แม่นค่ะแม่นค่ะเป็นฝันใช่ไหมคะเป็นได้เสด็จขึ้นเพราะนั้นตีกันไหมคะเถียงกันเด็กเลย
อืม โอ้ตีกัน อันนี้ อันนี้สิว่าเป็นโค้งสุดท้ายโค้งที่สองบ่แม่ของแม่สารคาม
อันนี้ของอันนี้ของตานี่จ้ะตาฝันนี่จ้ะ
อ๋อของพ่อใหญ่ฝันแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะบ่บ่แม่นอันของของแม่บ้านนะคะเพิ่นโทรมาเว้นเพิ่นเลยว่าเอาลงช่องเดียวบ่พอฝันสินะจ๊ะโทรมาหาแม่บ้านนะคะ
อืมพ่อใหญ่ฝันเนาะ
ตาตาเอี่ยว
ตา
ตาอี
เป็นเลขตาเนาะเลขคุณตาเนาะ
ลืมบอกว่าพอฝัน ค่ะเพิ่นโทรมาตอนตอนบ่ายก็เลยโทรหานะคะ
อ๋อคุณตาฝัน
ค่ะคุณตาฝัน
คุณตาฝัน
ค่ะมันเป็นคนมักไฮโลอยู่แล้วนะคะเป็นคนก้นตันนะคะ
อืม
ค่ะ
คุณตาฝันฝากเอามาลงนี่คือ ฝันว่าเพิ่นจะแทงไฮโลหกสี่เอียว
ค่ะนี่
แต่ว่ายายที่เป็นภรรยาเพิ่นตายแล้ว บอกว่าจะแทงเก้าสี่ต่ำ
ค่ะ
เจ็ดสิบบาท
ค่ะ เจ็ดสิบบาทอันที่ว่าเอาแท่งนะคะ
อ่าเงินแทงเจ็ดสิบบาท แต่ว่าแม่ก็เลยว่า หกสี่เอียวกับเก้าสี่ต่ำแม่ก็เลยตีหกสี่เก้าสี่มีส่ำนี้เนาะค่ะ
แม่นค่ะมันเถียงกัน
แต่ว่าเป็นความฝันของคุณตาเพิ่นเถียงกัน อ้าวขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอ เอฟ ซี โชคดีในทางของแม่สารคามนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพอแม่พี่น้อง เอฟ ซี สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่สารคามนะคะ เพิ่นบอกว่า พอเพิ่นฝันนะคะ เป็นความฝันของคุณตาหรือพอเพิ่นนะคะฝันว่า เอ่อเพิ่นไปเขย่าไฮโลนะคะ เพิ่น เอ่อแม่เพิ่นตายแล้วแล่นมา จะมาลงเก้าสี่ต่ำนะคะ คุณตาบอกว่าให้ลงหก หกสี่เอียวนะคะ นะคะเพิ่นเถียงกันไปเถียงกันมาทะเลาะกันนะคะก็บ่รู้ว่าจะเป็นแนวทางบ่นะคะ นะคะ สรุปในคลิปนี้นะคะ เอฟ ซี เอ่อแม่สารคามนะคะ แม่สารคามเป็นเลขคุณตาฝันหรือเลขพ่อเพิ่นนะคะ ฝัน ฝันว่าจะแท่งไฮโลหกสี่เอียว แต่ว่าแม่แม่เพิ่นน่ะตายแล้วแล่นมาบอกว่าให้ลง จะลง เก้าสี่ต่ำนะคะ ลงเก้าสี่ต่ำ เจ็ดสิบบาทนะคะ ความเป็นจริงลูกไฮโลนี่มันจะบ่มีเก้านะคะ มันจะมีแค่หกนะคะ นะคะเพิ่นก็เลยว่าในคลิปนี้จะตีเป็นหกสี่เก้าสี่นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ อ่าสำหรับผู้ใดรอเลข เอฟ ซี คนลาวนะคะ กับคงจะบ่เกินอื่นนะคะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นได้ปุ๊บเพิ่นก็จะโทรมา สงสัยเพิ่นต้องทำพิธีวันพระหรือเปล่านนทิยาก็บ่เข้าใจนะคะ เราก็คอยติดตามนำกันนะคะ สรุปว่าในคลิปนี้ก็เป็นแนวทางของแม่สารคามเลขคุณตา หรือเลขเพิ่นพ่อเพิ่นฝันนะคะ จบ ขอจบในคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่สารคามนะคะ